สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมปี หกหก นะครับ วันนี้จะวางแนวทางลาวพัฒนานะครับไปขอตำลาวเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้วันพุธแล้วนะครับ ลาวพัฒนามีจันทร์พุธศุกร์นะครับ ก็เป็นคอลาวพัฒนานะครับเนาะส่วนฮานอยมีทุกวันเลยนะครับฮานอย ลุ้นกันมันเลยนะครับสำหรับคอฮานอย ค่าเวลานะครับเนาะรอรัฐบาลไทย รอศึกใหญ่ศึกเงินแสนนะครับ บางคนก็จัดเฉพาะรัฐบาลไทยอย่างเดียวนะครับเนาะแต่บางคนได้ทุกศึกนะครับเนาะบางคน บางคนก็ลาวพัฒนาอย่างเดียวนะครับบางคนก็ฮานอยอย่างเดียว ก็มี เอฟ ซี หลายคนนะครับเนาะทักมาบอกว่าไม่ค่อยสนใจรัฐบาลไทยเท่าไหร่ ได้แนวทางดีๆแม่นๆมาก็เหมือนเดิม ซื้อไม่ได้ประมาณนี้นะครับเนาะซื้อยากเรารู้กันนะครับเนาะซื้อยากคืออะไร ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอุตส่าห์ไปหามาอุตส่าห์คิดได้โน่นนี่นั่นนะครับเนาะ เวลาจะถึงวัน หวยออกซื้อไม่ได้นะครับเนาะซื้อได้ก็ไปเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็เสียลมณ์มันไปตามๆกันนะครับบางคนก็หันมาที่ลาวพัฒนา หรือฮานอยนะครับเนาะส่วนผมได้หมดนะครับผมผมได้ทุกอย่างเลย คนชอบตัวเลขนะครับ คนชอบตัวเลข ก็ก่อนอื่นมาที่ผล ลาวพัฒนาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเนาะ จันทร์ที่ผ่านมาเลขหกตัวนะครับสี่หก แปดสี่ แปดเจ็ดนะครับเลขหกตัว สี่หกแปดสี่แปดเจ็ด สองตัวล่างก็แปดสี่นะครับสองตัวล่าง สองตัวบนก็แปดเจ็ดนะครับ แปดสี่ล่างแปดเจ็ดบนนะครับเนาะ แปดสี่ แปดเจ็ด แนวทางของเรา ไม่มีนะครับเนาะเสียดาย ของเรามีแปดศูนย์เอ้ยไม่ใช่แปดศูนย์นะครับเนาะ แปดหนึ่งแปดสองแปดสามนะครับไปไม่ถึงนะครับ ของเขาเป็นแปดสี่เสียดายมากนะครับเนาะ ถ้าไม่งั้นเราเต็มเต็มนะครับเนาะตรงๆไม่ต้องกลับเลย ไม่มีโชคนะครับไม่มีโชค เด่นศูนย์เด่นแปดอย่างดีนะครับเนาะ จับคู่ไม่เข้านะครับเสียดาย จับทางยากนะครับลาวพัฒนายอมรับว่าจับทางยากมาก ส่วนบางที่ก็สองตัวล่างก็เป็นสี่หกนะครับบางที่นะครับเนาะบางที่ สี่หกเป็นสองตัวล่างบางที่ก็เอาแปดสี่เป็นตัวล่างนะครับเนาะก็แล้วแต่ที่แล้วแต่ท้องที่นะครับเนาะไม่เหมือนกัน กดใครกดมันนะครับเนาะ ก็วันนี้แก้ตัวใหม่นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบห้าตุลาคมปีหกหกวันพุธนะครับเนาะ สายๆนะครับเนาะเที่ยงเที่ยงบ่ายๆ วันนี้สะดวกจดก็จดไว้เหมือนเดิมนะครับสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ถ้าใครจดไม่ทันนะครับสำหรับคนสะดวกจดนะครับ ผมขึ้นโพยให้นะครับ ก็กดหยุดคลิปก็จดได้เลยนะครับเนาะ กดหยุดคลิปจดได้เลย ส่วนคนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะแป๊บเดียวเลย คนสะดวกจดก็ คนเราสะดวกไม่เหมือนกันนะครับ บางคนจดง่ายฝ่าประมาณนี้นะครับเนาะ ก็วันนี้เด่นหนึ่งเด่นสองนะครับเด่นหนึ่งเด่นสอง จับคู่ ถ้าหนึ่งมาก็หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปดนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งแปด ถ้าสองมานะครับก็สองห้าสองหก สองเจ็ดสองแปด ทวนอีกครั้งนะครับ ลาวพัฒนาวันนี้ จะหาน้อยอยู่เรื่อยเลยนะครับเนาะ วันนี้เด่นหนึ่งเด่นสองจับคู่หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งแปด สองห้าสองหก สองเจ็ดสองแปดแปดคู่นะครับวันนี้ แปดคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่หนึ่งห้า หนึ่งหก สองห้านะครับ หนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสามคู่นะครับเนาะ เน้นที่สามคู่ ส่วนชุดสามตัวนะครับวันนี้มีชุดสามตัวให้นะครับเนาะ ชุดสามตัวมีศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งหก สามสองห้า สามสองหก ก็ทวนอีกครั้งนะครับชุดสามตัว สามหนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งห้านะครับ ศูนย์หนึ่งหก สามสองห้าสามสองหกสี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ ศูนย์หนึ่งห้านะครับ แล้วก็ศูนย์หนึ่งหก แล้วก็สองสามห้าไอ้สามสองห้าตามลำดับนะตามลำดับนะครับ ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหก สามสองห้าตามลำดับ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับเนาะใครชอบ ใครไม่ชอบก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับ ใครไม่ชอบชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ถ้าใครตัวเลขไม่ถูกตาถูกใจก็ข้ามไปนะครับเนาะรอวันศุกร์ ส่วนคนงบน้อยนะครับก็เหมือนเดิม คนงบน้อยอยากลุ้นกับเขาก็ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับเนาะแต่ละวัน วันละสามคู่นะครับเนาะวันนี้มีสามคู่นะครับจัดไปเลย วันนี้สามคู่มี หนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้านะครับ หนึ่งห้าหนึ่งหก สองห้า จัดไปครับเนาะสามคู่นี้ หวังว่างวดนี้จะแก้ตัวได้นะครับเนาะหลังจากหลุดมาหลายคลิปนะครับเนาะ จับทางยากนะครับลาวพัฒนายอมรับว่าจับทางยากมาก ยากทุกอย่างนะครับแต่ว่าลาวพัฒนาผมว่ายากที่สุด ในมุมมองผมนะครับ ใครงบน้อยก็อย่างที่ว่านะครับ จัดได้เลย ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นกับเขานะครับเนาะเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ ลุ้นไม่มันครับเนาะต้องมีติดไปนวมนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะไม่งั้นคุยเขาไม่รู้เรื่อง ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนาเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ